กราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับชาวงัวนะครับ ผมมื้อนี้นะครับนะครับ ผม ลุงนะครับเนาะจะพาพ่อพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับงัวน้อยนะครับที่เป็น ลัมปีสกิน นะครับเนาะนี่คืออัปเดตล่าสุดเลยนะครับ วันที่ สามตุลาคมนะครับ ผมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผม โรค ลัมปีสกิน นะครับเนาะยังบ่ทันได้หายไปจาก พื้นที่ของผมนะครับเนาะที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่อำเภอจตุนะครับเนาะ นี่นะครับยังทำรับงัวน้อยที่เกิดใหม่นะครับยังมีโอกาสเป็นได้อีกอยู่นะครับเนาะถึงแม้ว่าโรคนี้จะ เป็นมานานแล้วนะครับเนาะตั้งแต่ประมาณช่วงปลายเดือนมีนานะครับหลากยาวมาจนถึง ตุลาเลยนะครับเนาะนี่ครับ งัวน้อยตัวนี้ยังเป็นอยู่นะครับเนาะนี่ครับ ก็ได้ทำการรักษาไปในเบื้องต้นนะครับเนาะกับว่ามันสิตายก็ยังฟื้นกลับมาแต่ก็ ถือว่าหนักอยู่นะครับเนาะ นี่ครับจมูกตรงนี้นะครับ ขาดออกเลยนะครับเนาะนี่ครับหายใจออกช่องนี้เลยนะครับเนาะแสดงว่าผนังตรงนี้มันทะลุแล้วนะครับเนาะ ดูหูนะครับ แต่ถ้าอาการนี้นะครับเนาะ มันกินนมได้อยู่นะแม่เนาะ ครับผมเพราะว่ามือที่มาฉีดเนี่ยคือนอนจมแล้วนะครับเนาะ นี่คือ นี่คืออ่าถ้าในอาการของโรค ลัมปีสกิน นี่คือใส่เข้ามาใส่ใส่ซับบันเฮาคือไก่ตายแล้วนะครับเนาะ แต่ต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของแผลนะครับเนาะนี่นะครับจะเป็นเรื่องของแผลที่ตามมานะครับ ว่าจะ ได้ไม่ได้กับปัญหาอยู่ที่แผลนะครับบัดนี้ครับแต่ถ้าว่า ด้วยโรค ลัมปีสกินคือไก่ตายแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าว่าตายย้อน ลัมปีสกินนี่อันนี้บ่แม่นแล้วก็จะตอนมากก็จะเป็นผลข้างเคียงแล้วนะครับเนาะ เป็นพวกแผลพวกอย่างแล้วนะครับเนาะว่ามันจะอักเสบจะเน่าไปหลายกว่านี้บ่นะครับจะเฮ็ดให้งัวน้อยติดเชื้อไปหลายกว่านี้บ่นะครับเนาะ ใช้เวลาโดนนะครับในการฟื้นฟูร่างกาย นี่ครับหูนี่ไปหมดเลยครับมีหนอนเจาะมีอย่างเจาะนะครับเนาะ นี่ครับ กินนมได้นะครับเนาะเห็นจะเห็นสภาพที่ถือว่าน้องเขาแข็งแรงมากนะครับเนาะ ผมให้ยาไปเข็มหนึ่งนะครับเนาะตลอดระยะเวลาการรักษาเพราะว่ายาเป็น single dose นะครับเนาะให้แค่เดียวให้แค่เทื่อเดียวนะครับ ไม่ได้ให้ยาซ้ำนะครับเนาะเพราะว่ามาฉีดในมือที่ เป็นได้ประมาณจัก เจ็ดมือนะครับเนาะเพราะว่าช่วงแรกที่เป็น งัวน้อยยังกินนมได้ยังได้อยู่นะครับเนาะผมก็เลยบ่ได้เห็นหยังนะครับเพราะว่า จากที่ลองมาครั้งแล้ว โตสิตายกระตายนะครับเนาะ โตที่จะบ่ตายจังได้ก็บ่ตายนะครับเนาะ ก็เลยเอาเป็นว่ารักษาในช่วงที่จำเป็นดีกว่านะครับเนาะถึงบางโตจะเห็นเร็วคักๆตุ้มสองตุ้มฉีดยากับว่ามันติอยู่กระล่ามขึ้นเต็มโต รักษาจังไดก็ตายคือเก่านะครับเนาะ นี่นะครับเอาเป็นว่าโรคนี้นะครับเนาะ เป็นโรคที่ หนักนะครับเนาะสร้างความเสียหายนะครับเนาะแล้วก็ สร้างความลำบากในการรักษานะครับเนาะ นี่ครับ พอตัวนี้ครับผมให้ยาไปเข็มหนึ่งนะครับเนาะตอนที่มันนอนแบบจมเลยนะครับบ่เอาหยังเลยนะครับนอนนอนดังจุ่มดินนะครับให้ยาไปแค่เทื่อเดียวนะครับเราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ เพราะมันเป็นยาที่ค่อนข้างแรงนะครับเนาะเพราะเจ้าของมันก็ว่าให้ฉีดไปเลยนะครับเนาะตอนที่เป็น ก็เลยใส่ยาที่มันแห้งแล้วก็เป็นยา single dose ให้แค่เทื่อเดียวนะครับเนาะ นี่ครับดังมงจมูกเนี่ยครับ นี่ขาดออกไปเลยนะครับเนาะ นี่ครับสำหรับงัวน้อยที่ออกมาในช่วงนี้ก็ยังอันตรายอยู่นะครับเนาะยังมีเป็นให้เห็นเรื่อยๆนะครับเนาะส่วนมากจะเป็นในงัวน้อยแล้วนะครับเนาะงัวใหญ่บ่เป็นแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนสองสามมื้อที่แล้วก็ตายตัวหนึ่งนะครับงัวน้อยได้เดือนหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ก็เหลือแค่นี่ครับจะมาเอานอนออกนะครับเนาะแล้วก็รักษาแผล ข้างนอกนะครับเนาะส่วนในเรื่องของ ลัมปีสกินถือว่าโอเคผ่านแล้วนะครับเนาะก็จะเหลือนี่แหละ แผลนะครับเนาะ นะครับจังสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปแค่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ